คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูใบหม่อนในกิจกรรม Montessori อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำงานการตัดกระดาษไปเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้หรือเปล่า วันนี้คุณครูใบหม่อนมีงานใหม่มาอีกแล้ว เป็นเกี่ยวกับกระดาษเหมือนกัน เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำงานกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะก็มีดังนี้เลยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมนี้ ถ้าเด็กๆยังทำได้ไม่คล่องไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็ทำซ้ำหลายๆครั้ง แต่ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำได้คล่องแล้ว ผู้ปกครองสามารถเอาตัวเลขออกได้นะคะ ลองให้เด็กๆทำโดยที่ไม่มีตัวเลข หรือว่าทำลายสารแบบอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้ โดยลายสารโดยทั่วไปนะคะ สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวคุณครูหมอนจะใส่รูปตัวอย่างไว้บางส่วนให้ในท้ายคลิปนี้นะคะ และคุณครูก็จะใส่อุปกรณ์สำหรับสัปดาห์ถัดไปไว้เหมือนเดิม ทวนท่านผู้ปกครองอย่าลืมนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เพื่อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ